ไม่ไหว ไม่ไหว พ่ออุ้มมา จูบพ่อหน่อย เดี๋ยว จูบ โอ้ มาจูบอีก เออ จูบเยอะๆ จูบนานๆ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก เออ โอ้ ไหนอีก เออ โอ้ย ชื่นใจมากเลยเว้ย มีแรงมากเลยเนาะ แม่ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมมานะครับ นี่ครับ แม่ก็ให้พรก่อนไป ปู่ไปส่งไม่ได้เพราะว่าปู่ตาไม่ดีแล้วครับ สายตาไม่ค่อยดี กลับมาบ้าน มาถึงบ้านก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ มาถึงก็ทีแรกก็วางแผนว่าจะพาเด็กๆ ไปเยี่ยมยายที่เชียงรายนะครับ เพราะว่าปิดเทอมแล้ว แต่ว่าพอมาถึง พายุฤดูร้อนนะครับ เข้าหลังคาบ้านอะไรก็ปลิว หลังคาคอกวัวก็เปิดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอะไรก็พังไปด้วยเลยหลังคา ผมก็เลยกลับมาก็ต้องมาซ่อมให้เสร็จนะครับ ก็ขอบคุณแม่น้อยนะครับ จากนิวยอร์กที่สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งนะครับ ให้ผมได้มาซื้อหลังคาบ้านนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมห้องน้ำใหม่ ก็ตอนนี้ก็ทำอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ แม่เนเกฟบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เสร็จเอง ก็ไม่ได้จ้างช่างนะครับ ก็มีทำกันเองนะครับผม แล้วก็มีน้องๆ อะไรมาช่วยด้วย แล้วก็แม่เนเกฟนั่นแหละช่วยทำ ก็ช่วยทำกันหลายคนนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าห้องน้ำจะทำใหญ่กว่าเดิม หลายคนที่บ้านใช้นะครับ เด็กๆ อะไรสะดวก ย่าก็แก่แล้ว ก็เลยทำให้กว้างหน่อย ใช้เวลาไปหลายวันเหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนสังกะสีบ้าน แล้วก็เปลี่ยนหลังคาคอกวัว แล้วก็ทำห้องน้ำใหม่ไปเลย รื้อทำใหม่ไปเลยครับ ก็ 6 วันนี่ หลังคาบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ คอกวัวก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว เหลือแต่ห้องน้ำยังไม่เสร็จ กำลังได้ประมาณ 70% แล้วครับ แม่นายเก็บบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ อยู่ทางนี้แม่นายเก็บจะทำเอง ครับ ผมก็ได้เวลาไปทำงานแล้ว ใบลาหมดอายุ นี่ครับ ย่าอะไรก็จะมาคอยส่งอย่างนี้แหละ นี่ก็พี่ชายผมก็มาคอยส่งนะครับ บ้านผมก็อยู่เรียบง่ายอย่างนี้แหละ บ้านติดดิน เดี๋ยวแต่งตัวก่อน เปลี่ยนของก่อน ลุกก่อนเร็ว
พ่อแกขอไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้ว่ะ เย้
จะเช็คของอะไรให้ สวัสดีครับ เอ๊ะ บอกหน่อยไหม
สวัสดีครับ วันนี้จะไปทำงานครับ วันนี้น้องเกมกับพ่อจะไปทำงานครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ใบลาหมดอายุแล้วนะครับผม ก็ต้องเดินทางกลับไปทำงานที่นราเหมือนเดิม
พ่อเขาจะกันไปด้วย ไปทำงานที่วราด้วย
เกมจะไปกับพ่อด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องไปหรอก
เอาก็จะไปอ่ะ
นี่อยู่กับพ่อ อยู่กับแม่ได้ไหม
ไม่ได้
พ่อไปทำงานเองไหม
ยังไม่
เกมยังเล็กอยู่
เอาก็ยังไม่อ่ะ
เกมอยากไป อ๋อ ไปก็ไปเลยเนาะ ไปก็แต่งตัวกัน แต่งตัวไม่ร้อน
แค่สูทไปนุก
แต่งตัวหล่อๆ อย่างนี้ก็ต้องไปทำงานกับพ่อด้วยแหละเนาะ เอาพ่อไปทำงานไกล นั่งรถอีกไกลเลยกว่าจะถึง เกมนั่งรถ
ทำงานเอาตังค์เอา
เกมนั่งรถไหวไหมนี่
เกมนั่งรถไหวเหมือนเดิม
ไม่เมารถนะ
เมารถ
แต่เกมไม่เมารถ
ไม่เมารถ เขาไม่เมารถ นั่งรถไกลเลยพ่อไปทำงานเลย อยู่กับย่าเลย ย่า ช่วยย่าเลี้ยงมอมอกับปู่กับแม่เนาะ
แกไม่ชอบ
แกไม่ชอบ ไปกับพ่อไม่ได้หรอก
ไม่ทำงานด้วย
อ่ะ เดี๋ยวแต่งตัวดีๆ ก่อนนะ ถ้าจะไปเดี๋ยวพ่อเก็บของก่อน อ่ะ ยายให้พรพ่อก่อนเห็นไหม ยาย
ยายให้พร ให้พรพ่อก่อน
ยายให้พรพ่อก่อนนะ เอายกมือไหว้หน่อย ไหว้ย่าแล้ว ยกมือไหว้ย่าแล้ว เออ พนมมือสวย
ดีสมสาโอ้เด้อ จะทางไหนคนปักแล้ว
ๆ สวย
เดินทางตลอดปลอดภัย
เออ
กี่ตอนก็ได้กี่ก็ได้แน่
ตัวสักมาเดี๋ยวถูกตัวที่เตรียมทางการประกาศวันนี้เรือ อันตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเลย
นี่ครับ ทุกครั้งที่จะไปทำงานก็ย่าก็จะให้พรทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเลยที่ผมจะไปทำงาน เป็นแบบนี้มา 10 กว่าปีแล้วครับ 14 ปีกว่าๆ แล้วที่ย่าก็ยังคงให้พรผมแบบนี้ทุกครั้ง ผมก็บอกทุกคนเสมอนะครับว่าเวลาผมไปทำงาน ผมจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ ผมบอกเสมอว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ผมจะเอาตัวเองรอดให้ได้นะครับ
ใส่ลิกาเพาะ
ครับ
เกมอย่างใส่ลิ
ผมบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมว่าผมจะยังไงก็แล้วแต่ผมจะเอาชีวิตรอดกลับมาบ้านให้ได้นะครับ ผมบอกที่บ้านเสมอและบอกตลอดนะครับ ทุกครั้งเหมือนกัน พอรู้ข่าวว่าจะไปทำงานก็อย่างนี้แหละ
นราธิวาส
นั่งกลางอาญาตินะ นั่งกลางอาญาติแล้ว เอ้า
เออ เอา นราธิวาส เออ 1,100 กิโลเลย
เดี๋ยวพ่อเก็บของก่อน
อันนี้คืออะไร
ลาพักมาบ้านนะครับ 10 วันก็ได้อยู่บ้านประมาณ 6 วันนะครับ เพราะว่ากลับมา ทีแรกวางแผนว่าจะพาลูกชายนะครับ ไปเยี่ยมยายที่เชียงรายนะครับ แต่ว่าผิดนัด เพราะว่ากลับมาถึงก็บ้านก็โดนพายุนะครับ พายุฤดูร้อนพัด หลังคาอะไรก็
รอบแรกเลย
พังนะครับ สังกะสีอะไรก็หลุด แล้วก็คอกวัวที่เก็บฟางก็เปิดเหมือนกันครับ สังกะสีก็หลุดหลายแผ่น แล้วก็ห้องน้ำใหม่ก็ผุพัง ก็เลยไม่ได้ไปบ้านยายนะครับ มาทำห้องน้ำซ่อมหลังคา มาซ่อมหลังคาบ้าน ซ่อมหลังคาคอกวัว แล้วก็ทำห้องน้ำใหม่นะครับ เปลี่ยนห้องน้ำใหม่เลย
ไอ้สุดสนใจ
ขอบคุณ ขอบคุณแม่น้อยนะครับ จากนิวยอร์ก
ปูน้ำแก้ไปหน่อย ปูน้ำแก้กับพ่อไปหน่อย
ให้
ปูน้ำแก้กับพ่อไปหน่อย
ขอบคุณแม่น้อยนะครับ ที่สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งนะครับ ให้ผมมาทำห้องน้ำ เปลี่ยนห้องน้ำใหม่ เพราะว่าห้องน้ำก็ชำรุดผุพังนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็โดนพายุฤดูร้อนพอดีเลย หลังคาอะไรก็เปิด ผมก็เลยทำห้องน้ำใหม่ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนหลังคาบ้านด้วย เปลี่ยนหลังคาคอกวัวด้วยนะครับ เพราะว่าวัวที่เลี้ยงไว้ก็สงสารเขา ช่วงที่ว่าฤดูฝนจะมาถึงเนี่ย คอกเขาก็เป็นสังกะสีเก่าแล้ว ผมก็ใช้เงินส่วนหนึ่งไปซื้อมาเปลี่ยนให้ เขาก็เหมือนเรานะครับ สัตว์เลี้ยงที่อยู่กับผม ผมก็รักเหมือนครอบครัวผม เมื่อก่อนก็เลี้ยงแค่สองตัว แต่ว่าตอนนี้ก็ขยายเพิ่มเยอะแล้ว ก็ไม่อยากขายเขานะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับผมก็ผูกพันเหมือนลูกๆหลานๆนี่แหละเหมือนครอบครัวเดียวกัน จะเช็คของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็น <laughs> พริกแห้งนะครับผม เอาไปฝาก เอาไว้ไปกินในป่าครับ ติดตัวไปด้วย ติดเป้ไป เดี๋ยวพ่อใส่ของกันลูกกันลูก อันนี้ก็เป็นหอมแดงของย่านะครับ นี่ ให้ไปก็นี่แหละ เอาไปฝากเพื่อนๆอะไรไปกินในป่า
นะ
ลองก่อน
ให้ยืมลูกนะ
ครับ อันนี้ก็ข้าวนะครับ ห่อไปด้วย ติดตัวนะครับ เผื่อหิว ได้กินกลางทางนะครับ เพราะว่าระยะทางไกลเลย วันนี้ก็นั่งรถเข้ากรุงเทพนะครับ ไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองนะครับ เพราะว่าแม่น้อยนะครับ FC จากนิวยอร์กท่านซื้อตั๋วให้ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ที่ซื้อเวลาให้ผมได้อยู่กับครอบครัวนานๆ ขอบคุณท่านครับ ขอให้แม่น้อยและครอบครัวนะครับ ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ท่านเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ขอบคุณท่านมากๆเลย ที่เห็นความสำคัญของผมนะครับ เวลาทุกนาทีนะครับ มีค่าเลย ผมได้อยู่กับครอบครัวเพิ่มนะครับ นี่ก็เตรียมของอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้เวลาออกไปทำงานได้แล้ว
อ๋อ ได้เวลาแล้วแหละ อันนี้ก็เก็บไว้ให้ย่า นี่ก็ น้ำดื่มก็เตรียมติดเป้ไปด้วยนะครับผม ใส่เป้ไปด้วย น้ำดื่มมันขาดไม่ได้เลยฮะ
มาขึ้นเครื่องบินเดียวหิวน้ำเหรอ
ใช่
เอาเก็บ
เอาเป้ใส่
เก็บขึ้นเครื่องบินมาดูสึกหิวน้ำจังเลย เอาเก็บ แกขอเอาเป้ไปได้ไหม
ครับ
เอาแกขอเอาเป้เก็บไปได้ไหม
อ่ะ เป้เพาะ เดี๋ยวต้องใส่รองเท้าก่อน นี่ครับผม สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่ติดตัวนะครับผม เวลาเดินเวลาไปทำงานก็เพื่อนคู่ใจผม นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าเก็บกระเป๋าเดินทาง แล้วก็คว้าเพื่อนคู่กายนะครับ
พ่อเอาปืนไปด้วยบ่
เป็นเพื่อนคู่กายของผมนะครับ ที่
ฮะฮะ
ช่วยรักษาชีวิตเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ
ฮะเอาปืนไปด้วยบ่
ติดตามเราตลอด
ฮะเอาปืนไปด้วยบ่
เขาก็จะเอานี้ติดตัวไปด้วยไว้ป้องกันตัว
เอาปืนไปด้วยบ่
ครับ
เอาไว้ยิงหย่อนยิงผู้ร้ายที่มาห้อย
ก็ไม่ทำหรอก
ของพ่อบ่
เก็บใส่เป้นะครับ ให้มิดชิดนะครับ ผมล็อกกุญแจไว้อย่างดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ เขาเป็นเสมือนชีวิตของเรานะครับ ผม ต้องเดินทางไกลพรุ่งนี้ ใส่เป้ให้มิดชิดนะครับ ผม นี่แหละ
เขาแกขอไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้ปะ
ครับในเค้กไปจ้องจะไปอย่างเดียวเลยนะครับ อยากไปกับพ่อด้วยเอาพ่อใส่รองเท้าก่อนยืนดีๆเค้กไม่ต้องใส่รองเท้ามันร้อนเดี๋ยวพ่อใส่เอง
ของกินกัน
เดี๋ยวพ่อเอาเป้ก่อนเราลงมาแป๊บเดียว
เขาแกขอไปได้ไหม
ฮะ
แกขอไปทำงานกับพ่อได้ไหม
อู้เก็บยังเล็กอยู่เก็บไปไม่ได้หรอก
แกอยากไปอ่ะ
อยากไปไปยังไงล่ะพ่อไปทำงานไกลไหน
แกอยากไปด้วย
อยากไปด้วยรอให้โตก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่อยากโต
อย่าไม่อยากโต ก็รอให้โตก่อนแหละ
ยังก็ไม่อยากโต
เอามาลุกมาเอาแก้มพ่อก่อน
แกอยากไปทำงานกับพ่อ
เออเก็บอยู่กับแม่กับปู่กับย่าเดี๋ยวเนาะกับพี่โอ๊ตเอาใส่กระดุมเสื้อพ่อหน่อยเร็วใส่รอๆหน่อยเนาะเดี๋ยวกลับมารอบหน้าซื้อขนมมาฝากอีกเนาะ
แกพ่อไม่พออยู่บ้านอ่ะ
โอ้อยากให้พ่ออยู่บ้าน
แกก็ไม่อยากให้พ่ออยู่บ้านแกอยากไปกับพ่อ
เก็บอยากจะไปกับพ่อเก็บไปไม่ได้เก็บยังตัวเล็กอยู่
แกก็อยากไปอ่ะ
อ๋อใส่กระดุมเสื้อพ่อก่อนเร็วใส่ให้เต็ม
พ่อเดี๋ยวพ่อพาไปแบบ
<laughs> หนูไปยังไงล่ะนั่งรถมันไกลมันเมานะนั่งรถเนี่ยนั่งรถเมารถเลยนะรถไกลเข้าใจไหมเดี๋ยวปีหน้าพ่อค่อยพาไปบ้านยายเนาะปีหน้าพ่อค่อยพาไปบ้านยายที่เชียงรายเนาะปีนี้ไปไม่ทันกลับมาก็ มาซ่อมบ้านก่อนทำห้องน้ำใหม่ ซ่อมหลังคาวัว
แก
ไม่ทำอะไรเลย
แกอยากไปด้วย
อยากไปด้วยบอกก็อยากไปแหละเดี๋ยวค่อยพาไปเดี๋ยวพ่อใส่กระเป๋ากันเอาไปเป๋าเลย
แกอยาก
พาไปไหมกระเป๋านี่หนักมากเลย โอ้หนักมากเลย หนักนะครับนี่เดี๋ยวพ่อไปเองก็ได้ข้างหน้าเดี๋ยวพ่อไปข้างหน้าเองนี่ครับพอเขารู้ว่าผมจะไปทำงานก็อย่างนี้แหละจะขี้อ้อนหน่อย
แกอยาก
พ่อไปเอง อันนี้หนักมากไม่ไหวไม่ไหวพ่ออุ้มมาจูบพ่อหน่อย เดี๋ยวจูบโอ้มาจูบอีก จุบเยอะๆ จุบนานๆ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก โอ้ ไหนอีก โอ้ย ชื่นใจมากเลยเว้ย มีแรงมากเลยเนาะ
พ่อเกมอยากไปกับพ่อ
อยากไปแหละ หนูยังเล็กอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าพ่อมาจะซื้อขนมมาฝากเยอะๆ เนาะ
พ่อเกมไม่ชอบ พ่อเกมไม่ชอบ อยู่บ้านอยากไป
ทำไมอ่ะ ก็อยู่กับแม่ อยู่กับพี่โอ๊ตเนาะ กับย่า ไปเลี้ยงมอมอ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบยังไง อยู่นี่เราสบายแล้ว เพราะเดินทางไกล นั่งรถมันเมารถ
พ่อเกมไม่เมา
ไม่เมาเหรอ เอาขึ้นมางั้น <laughs> พยายามจะไปให้ได้นะครับนี่ ไป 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 ไปขึ้นรถที่บ้านย่าก่อน บ้านมีสองหลัง อันนี้ย่าก็มายกอยู่แบบใกล้ๆ บ้านผมนี่แหละ ติดกัน นี่แหละครับ อยู่ง่ายๆ อ่ะ ไหนย่าล่ะ ย่าก็อวยพรแล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีข่าวผมก็ไม่อยากจะบอกย่านะครับ ว่ามีข่าวอะไรบ้าง ย่าท่านก็เป็นห่วงนี่แหละ
เจฟ จะไปทำงานวะ
ที่ผ่านมาก็พี่ชายก็ได้สูญเสียนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านด้วย เสาหลักของบ้านนะครับ ต้องสูญเสียไป คนมีครอบครัวนี่เข้าใจเลยครับผม ตาดำๆ ครอบครัวตาดำๆ รอคอยความหวัง นี่แหละก็เหมือนผมกับลูกๆ ผมนะครับ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเขาก็รอความหวังนะครับ ทุกครั้งที่ไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำงานนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นเสาหลักของบ้านนะครับ แต่ก็คือหน้าที่นะครับ ผมก็ต้องไป
พ่อเกมอยากไปด้วย
<laughs> บ๊ายบายพ่อเลย นี่ครับ น้องจะไปส่งนะครับ ที่อำเภอ จองตั๋วรถไว้แล้ว
พ่อเกมอยากไปด้วย
ไปไม่ได้หรอก
พ่อเกมอยาก
ไปเลย เดี๋ยวขึ้นรถตรงนี้ เดี๋ยว ข้างใน ข้างหน้า
นะ
น้องก็จะไปส่งนะครับ อาสาแทนปู่ เพราะว่าช่วงนี้สงกรานต์เทศกาลรถเยอะ ท่านก็ขับรถมองทางไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ครับ
พ่อเกมอยากไปทำงานกับพ่อ
ก็อยากไปตลอดละเกมน่ะ ไปอยู่เป็นเพื่อนปู่เพื่อนย่าเพื่อนพี่โอ๊ต
พ่อเกมไม่ชอบ
พี่โอ๊ต พ่อไปทำงานเนอะ
พ่อเกมอยากไป
ดูน้องด้วย
เก็บขึ้นไป
โอ้ย ไปทำงานก็อย่างนี้แหละ หอม เดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อจะซื้อขนมมาฝากเยอะๆ เลยเนาะ มานี่มา เอาไปกับพี่โอ๊ตก่อน แม่ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมกลับมา เดี๋ยวผมมานะครับ นี่ครับ แม่ก็ให้พรก่อนไป ปู่ไปส่งไม่ได้เพราะว่าปู่ตาไม่ดีแล้วครับ สายตาไม่ค่อยดี ช่วงนี้รถก็เยอะ ช่วงเทศกาลก็ให้น้องครับไปส่ง น้องก็รออยู่นะครับผม ไปแล้วครับ ออกจากบ้านไปแล้ว มาถึงบขส.แล้วนะครับ เตรียมตัวขึ้นรถเข้ากรุงเทพนะครับ ครับผม ดอนเมืองแล้ว นี่ก็เดินทางมาถึงหน้าดอนเมืองนะครับผม เลยจะไปขึ้นเครื่องนะครับไปลงที่นารา นี่ก็มาคนเดียวครับ เดินทางคนเดียวเลยครับวันนี้ นี่นะครับผม นี่ก็เดินเข้ามาในอาคารแล้ว มาถึงดอนเมืองแล้วนะครับมาคนเดียว เมื่อก่อนก็ วางแผนว่าจะกลับกับพี่พรแล้วครับพอดี พี่พรแกไป ช่วยงานศพนะครับ งานศพพี่ชายที่ พี่พรติดงานศพนะครับไปช่วยงานพี่ที่โดนซุ่มนะครับ ท่านก็เดินทางถึง บ้านนะครับกำลัง ทำพิธี ผมก็เลยต้องเดินทางออกมาทางนี้เลยนะครับออกมาคนเดียวเพราะว่า บ้านพี่พรน่ะอยู่ที่ อุบลนะครับพี่แกก็เป็นคนบ้านเดียวกัน ผมอยู่สุรินทร์คนละที่ครับผมก็ไม่ได้ไปช่วยงานว่าผมก็ต้อง ออกมาทางนี้เลย ครับ จะเดินทางไปที่นาราครับ นี่ก็เดี๋ยวเขาไปเช็คอินนะครับผม เครื่องออกประมาณ 10:30 นะครับ ถึงนาราก็ประมาณน่าจะเกือบเที่ยงนะครับ เดินทางถึงนราธิวาสเรียบร้อยนะครับ เดินทางถึงนราธิวาสเรียบร้อยนะครับผม